วันวิสาขบูชาเนี่ย วันที่ท่านตรัสรู้นะ ท่านก็ภาวนาเบื้องต้นท่านทำความสงบก่อน ด้วยอานาปานสติ เสร็จแล้วท่านเจริญวิปัสสนา ด้วยธรรมานุปัสสนา สติปัฏฐาน คือท่านดูสติ ท่านดูอะไรปฏิจจสมุปบาท อะไรมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่เนี่ยท่านดูจากของจริงไม่ใช่การคิด พวกนักปริยัตินะบางทีเขาคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะไปนั่งคิดเอา นั่งคิดเอาไม่ใช่วิปัสสนา ท่านดูสภาวะจริงๆต้องเห็นสภาวะ พระพุทธเจ้าต้องไม่มีข้อยกเว้นไม่ใช่ท่านคิดเก่งแล้วบรรลุเป็นพระพุทธเจ้างั้นวิธีคิดเป็นวิธี ปฏิบัติที่เลิศที่สุดเลยเพราะคนที่บรรลุนั้นเลิศที่สุดเลย ก็ไม่ใช่นะ ท่านดูจากสภาวะจริงๆชาติคืออะไร นะชาติคือการได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ อย่างเวลาเราหลับลึกลงไปนะ ยังไม่มี อย่างจิตใจยังไม่ได้หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา นี่พอจิตใจมันเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมานะมันมีทุกข์เกิดขึ้นนะ ท่านก็เห็น ทุกข์นี้มันมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า จิตเราเนี่ยไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา แล้วก็ดูต่อทำไมจิตไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจมาจากตัณหาอุปาทานอะไรนี่แหละนะ เชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งรากเหง้าของมันคืออวิชชาความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ พอท่านรู้แจ้งอริยสัจสี่นะท่านก็เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา นี่ท่านรู้ด้วยตัวเองนะ ก็เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ทีแรกก็ยังไม่ได้เป็น สัมมาสัมพุทธะยังไม่ได้สอนใครนะตรัสรู้แล้วอาจจะ ไม่สอนใครเลยก็ได้เพราะว่าทีแรกตรัสรู้ขึ้นมาทีแรกไม่คิดจะสอน ธรรมะนี่ยากเกินไปพูดไปก็เหนื่อยเปล่านะ เสร็จแล้วความกรุณาในใจของท่านก็ทำงาน นะเตือนขึ้นมาว่า ตัวท่านเองเมื่อก่อนก็มีกิเลสเหมือนกันทำไมดิ้นรนจนกระทั่งพ้นมาได้คนอื่น ที่บารมีแก่กล้านะกิเลสเบาบางก็น่าจะมีอยู่ ใจมีความกรุณาขึ้นมา ก็ถึงได้คิดจะสอนนะ เพราะฉะนั้นท่านบรรลุพระอรหันต์เนี่ยด้วยการเจริญธรรมานุปัสสนานะ เราแค่ดูกายดูจิตได้ก็บุญนักหนาแล้ว นะคนไหนขี้โมโหยกมือซิมีไหม วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยจิตมีสองแบบ จิตโมโหกับจิตไม่โมโห นะ จิตโกรธกับจิตไม่โกรธ คนไหนขี้โลภยกมือซินะโอ้บางคนมันเอาทุกอย่างเลย สมบูรณ์แบบจริง คนไหนความโลภมันเด่นนะเราก็ดูความโลภ เนี่ยเรียกว่าเรียนจิตในจิตดูจิตที่โลภ ดูไปแต่เดี๋ยวความโลภมันก็ดับมันกลายเป็นจิตไม่โลภทั้งวันมีจิตโลภกับจิตไม่โลภนะ พวกขี้โมโหก็ดูจิตโกรธกับจิตไม่โกรธนะดูอย่างเนี้ยดูนิดเดียวแค่เนี้ย นะเพราะจิตก็มีอยู่แค่นี้เอง แล้วแต่จะมองในมุมไหนนะ ถ้ามองในมุมของเวทนาจิตก็มีสามแบบมีจิตสุขจิตทุกข์จิตเฉยๆถ้ามองภาพกว้างๆทางสังขารก็เป็นจิตเป็นกุศลจิตเป็นอกุศลนะ ถ้ามองให้ละเอียดเข้าไปนะ กุศลอันนี้แขวนไว้เลยไม่ต้องไปดูมากหรอกไม่ค่อยมีนะดูจากของที่มีนะความโลภโกรธหลงเรานี่มีดูจากอกุศลนี่แหละมันมีให้ดูเยอะดี วันหนึ่งกุศลเกิดบ่อยไหม บ่อยไหม อกุศลเกิดบ่อยไหม อกุศลจะมากกว่ากุศลอยู่หนึ่ง นะ เผลอ จะมากกว่าเพ่งอยู่หนึ่ง อย่างคนทั่วไปนะเผลอวันละครั้ง ไม่มีความรู้สึกตัวเลย นะ พอรู้สึกตัวหนึ่งครั้งชีวิตถูกตัดเป็นสองท่อนแล้ว นะช่วงตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนี่ยเผลอไปแล้วรู้สึกตัวหนึ่งแวบช่วงถัดจากนั้นจนถึงเวลาหลับ ก็เผลอไปอีกมีเผลอสองมีรู้สึกหนึ่ง นะ มันจะมากกว่ากันอยู่หนึ่งเนี้ย เพราะอะไรจิตเรายืนพื้นด้วยเผลอ มีเผลอยืนพื้นรู้สึกตัวปั๊บจิตเผลอก็ขาด จิตเผลอเกิดแล้วก็ดับดูตรงนี้ก็ได้ นะนี่ก็จิตในจิตเหมือนกัน ดูนะมีเครื่องอยู่ นั่นบอกกายเยกายานุปัสสี วิหารติมีกายในกายนะรู้กายในกายอยู่เนืองๆอาตาปีมีความเพียรแผดเผากิเลส ไม่ใช่ปฏิบัติโดยตามใจกิเลส ปฏิบัติเพื่อสนองกิเลส ทำทานถือศีลเจริญภาวนาเพื่อตามใจกิเลสไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำไปเพื่อจะ แผดเผากิเลสไม่ตามใจมัน สัมปชานโนมีความรู้สึกตัวรู้ว่าเราควรจะทำอะไรแล้วก็ไม่หลงลืม มีสติก็คือทำสติปัฏฐานเนี่ยตามระลึกรู้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมไปเรื่อยๆเมื่อตามระลึกรู้ไปแล้วจิตจะยินดีบ้างยินร้ายบ้างนะ ท่านก็บอกว่าวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสะถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ งั้นเวลาอย่างใจเราโกรธขึ้นมาเนี่ยพอเรารู้ว่าโกรธนะบางทีเรายินร้ายเราไม่ชอบใจที่โกรธ อย่างนี้ใจเรายินร้ายนะ ให้รู้ทันต้องถอดถอนความยินร้ายออกไปด้วยการรู้เท่าทันมัน ความยินร้ายมันจะดับใจก็จะเข้าสู่ความเป็นกลาง เราก็จะเห็นนะจิตมันโกรธแต่เรารู้ด้วยใจที่ไม่โกรธต่อนะเห็นจิตโกรธด้วยใจที่เป็นกลางความโกรธเกิดแล้วดับไป ไม่จะเห็นว่าจิตที่โกรธเกิดแล้วก็ดับนะ จิตที่ไม่โกรธเกิดก็ดับจิตอะไรก็เกิดดับนะดูไปเรื่อยๆไม่ยากอะไรหรอก แต่ต้องดูด้วยใจที่เป็นกลางถ้าดูด้วยใจไม่เป็นกลางนะ เราจะเข้าไปแทรกแซง อย่างเวลาเราเจอของไม่ชอบใจเราก็อยากดิ้นรนอยากให้มันหายไปเร็วๆ เวลาเจอของชอบใจเราก็อยากดิ้นรนรักษา ตรงที่เราดิ้นรนไปเนี่ย เราสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาแล้วแทนที่เราจะดู กายดูใจตามที่เขาเป็นเราก็พยายามเข้าไปแทรกแซงนะ งั้นหลวงพ่อถึงสอนว่าต้องรู้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะคือเห็นไตรลักษณ์ด้วยจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางตั้งมั่นอย่างเดียวยังไม่พอ ต้องเป็นกลางคือถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกออกไปเสียคำว่าโลกก็คือรูปนาม คือกายคือใจของเรานี่แหละที่เรียกว่าโลก ถ้าทำได้นะ อย่างนี้บุญบารมีของเรามีเราปฏิบัติได้ต่อเนื่อง เผลอได้ไหมเผลอก็ได้โลภได้ไหมได้โกรธได้ไหมได้นะแต่ไม่นาน เผลอไปก็รู้สึกได้ไวๆนะโลภขึ้นมาก็รู้สึกได้ไวๆโกรธไปก็รู้สึกได้ไวๆเนี่ยดูไปสุขทุกข์รู้ให้ไวๆร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะรู้ไวๆรู้บ่อยๆรู้เนืองๆนะ ต่อไปปัญญามันจะเกิดรู้ถูกเข้าใจถูกมากายนี้ไม่ใช่ตัวเรา ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่ตัวเราความดีความชั่วไม่ใช่ตัวเราจิตก็ทำงานของมันสารพัดนะเราสั่งไม่ได้ สั่งให้ดีก็ไม่ได้ห้ามชั่วก็ไม่ได้สั่งให้สุขก็ไม่ได้ห้ามทุกข์ก็ไม่ได้ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไป พอใจเรารู้ความจริงเราปฏิบัติได้เข้มข้นไม่ละเลย ต่อเนื่องไป บางคนก็7 ปีนะ7 ปีก็ถ้าไม่ได้พระอรหันต์ก็ได้พระอนาคามี นะ ถ้าเก่งกว่านั้น6 ปี5 ปี3 ปีนะจบกิจก็มีนะ พระภาวนา ไม่กี่พรรษาเลย 2-3 พรรษาเป็นพระอรหันต์ก็มีนะ หรือในวันเดียวนั้นนะใน7 วันหรือในวันเดียวนั้นเป็นพระอรหันต์เลยก็มีนะมีตัวอย่างให้เราสังเกตให้เราเรียนมาแล้วนะ อย่างพระพาหิยะเนี่ย ฟังธรรมะนิดเดียวเองนะ ฟังธรรมะนิดเดียวเองเป็นพระอรหันต์แล้วยังไม่ทันจะบวชเลยเป็นพระอรหันต์แล้วนะ งั้นท่านสะสมของท่านมามากนะของเรา จะว่าสะสมน้อยก็ไม่ใช่นะสะสมน้อยใจมันจะไม่รักที่จะใส่ใจไม่สนใจที่จะปฏิบัติ จิตใจพวกเรายังสนใจที่จะเรียนธรรมะอยู่แสดงว่ามีบุญไม่ใช่น้อยหรอก คนในโลกมีจำนวนมาก ไม่ใส่ใจไม่สนใจที่จะฟังธรรมะ บางคนใส่ใจสนใจแต่ไม่มีธรรมะจะให้ฟังไปเกิดในแผ่นดินซึ่งไม่มีธรรมะ นะ คนในอย่างสมมติเราไปเกิดในแอฟริกาในทะเลทรายอะไรเนี่ยนะ เราอยากพ้นทุกข์อยากเจอท่านผู้รู้แต่ไม่มีโอกาสเจอ พระพุทธเจ้าไม่ได้จาริกไปทางนั้นเลยนะ อย่างนี้ก็อาภัพอยู่นะ นี่อย่างพวกเราก็ต้องถือว่ามีบุญเกิดในแผ่นดินที่ พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่นะ เราก็พยายามปฏิบัตินะปฏิบัติให้เข้าใจ เข้าใจแล้วก็พยายามสืบทอดธรรมะนี้ ให้คนอื่นต่อไป เหมือนเราจุดเทียนขึ้นมาเนี้ยเราเดินเดินไปเทียนของเราก็ดับ พอเรามีไฟเรามีเทียนเราก็ต่อเทียนให้คนอื่นเข้าไป เทียนของเราดับเทียนของคนอื่นยังอยู่ แสงสว่างก็ยังไม่หมดไปจากโลก สืบทอดไปเรื่อยๆนะ